ผมจองเต็นท์ไว้กับพี่ออฟอะครับออฟออฟจับนมอะครับ
คือที่ดูแล้วคิดว่าได้ครับผม ได้ได้หลงในนี้แหละ
ไม่ได้เฮีย ถ้วยเฮียอะไรล่ะวิ่งมาตรงอ่ะ รถเราเป็นเส้นหลัง
สวัสดีครับ ตอนนี้เราถึงกันที่สนามสุบัติเตมีแล้วนะครับ
สวัสดีครับ สยามรอคอยครับผม
สวัสดีครับพวกเราสยาม
ครับผมรอคอยครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
พวกเราสัยามรอคอยนะครับ
บ ครับผม
มันดูมันสโลไปปะวะ สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับ
SiamRawCoin นะครับ ตอนนี้เรามาถึงสนาม
ครับผม ทุกบาทได้มีใช่ไหม
เรามาถึงแล้ว ใช่ถูกก็ตอนนี้บรรยากาศโดยรวมก็อย่างที่เห็นนะครับ
โอเคครับผม เงียบเหงา
<laughs> เฮ้ยจริงๆจริงๆรถเยอะนะข้างในอ่ะแต่ตอนนี้เรามาจอดข้างนอก
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราไปเดินดูข้างในกันว่ามีรถอะไรมาบ้าง
ครับ
แต่ที่แน่ๆ
ใช่แล้ว
เห็นแล้วหนึ่งคันเป็น Vios One Make Race แน่ๆ
ใช่และรถเราก็คือเป็นรถ circuit ที่ไม่มีเบรกมือนะครับผม
ไม่มีเบรกมือเมื่อกี้
ไม่มีอะไรเลย
ก็ลองวิ่งดูจริงๆ Gymkhana มันต้องใช้เบรกมือด้วย
เอามาเราได้สนุกสนุก ใช่ครับ
ลองดูลองดูข้างในมีอะไรบ้างลองไปดูกัน
ป้าเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
ไป สวยมาก
สวยเนอะ
สวยมาก อี เอฟ
พี่ปอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
จำกล้องได้ไหมพี่ปอมจำกล้องได้ปะ กล้อง โอ้จำไม่ได้หรอกเงี้ย นานมากใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ต้องจำไม่ต้องจำไม่ต้องจำละ
จำกล้องได้ไหมอ๋อ
อ๋ออ๋อไม่อ๋อ
ตามมารยาทพี่ออกตามมารยาทโอ้โหเป็นมารยาทอยู่แล้วเต็มระบบเลยพี่ก็เต็มระบบเลยเนี่ย
อ๋ออ๋อมารยาทไง ใช่ แต่ระบบใช่ครับตอนแรกพี่ปอมก็ขับซีวิกสามประตูแฟนพี่เขาจำกล้องไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่ได้ถ้าจำได้เขาทักไปแล้ว
เขาทักไปแล้ว
ใช่
โอ้โหอย่าทักอย่าทักแต่ก่อนเราวิ่ง
โอ้ย
circuit มาเราก็อยากมาลองกินพี่ผมเอา Vios One Make มาขับเบรกมือก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเลยก็เลยกะมามานี่แหละมา
เดินหน้าถอยหลังเอาแล้วกัน
หาหาพี่พี่ดูพี่เดินหาหลังเอา
ตอนคันนี้วิ่งวิ่งอะไรบ้างครับเนี่ย
วิ่ง Gymkhana
อย่างเดียวเลยเหรอ
gym อย่างเดียวเลยใช่
ใช่
โอ้แต่เต็มระบบมากเลยนะ
ตอนนี้เป็นรถ gym Gymkhana เลย
ก็เหมือน แกไปวิ่งมาลงมาเลยด้วยนะใช่ไหมครับที่เป็นงาน
เนี่ยเดี๋ยวก็ดูดิดูระบบน้ำมันพี่เขาดิชุดใหญ่เลยนะ
มาดูดิมาดูดิ ใช่
ก็ไปวิ่ง track day บ้าง
อ๋อ
ครับ
ถึงว่าดูเบรกมือพี่พี่ก็มีเบรกมือน้ำไฮดรอลิกด้วยนะ
ธรรมดา Gymkhana เนาะ
ใช่ธรรมดาของรถ Gymkhana
ใช่
ไอเบรกมือไฮดรอลิกมันมันมาคุมคุมตัวนี้ไหมครับพี่ใช่
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้คือ
คุมปั๊มใหญ่ตัวนี้นะ
อืม
อันนี้คือเบรกมือครับ
อารมณ์รถ drift เนาะพี่เนาะ คันนี้ก็ขับหลังคันนี้ไงที่อยู่ในไอ้นี่ไงเป็น
สองเจแซด สวยมากคันนี้
เป็นมิสเตอร์อะไรสักอย่างอ่ะฝรั่งอ่ะ อืม ก็เฟี้ยวนะ
ไหนเอสอาร์
รุ่นรุ่นใหญ่ open ไง เอฟ อาร์ เอฟ เอฟ ไง
อ๋อเหรอ
เออ open เรามันรุ่นเล็กเรา
นี่ไม่น่า เอส อาร์ นี่น่าจะ J สอง เจ แซด มั้ง
ไม่ใช่ เอฟ อาร์ ไงขับหลัง
อ๋อ เอฟ อาร์ โถ
มุกไหมแหละหรือไง
ไม่มุกเราก็ไม่รู้จริงๆ ไอ แปด
ใช่ สวัสดีคร
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ับอันนี้ตั้มนะครับพี่ตั้มครับผม
พี่ตั้มสวัสดีครับ
ผมผมผมลง New Gen นะผมลง New Gen
สุดยอด
ผมลง New Gen
นี่นี่พี่ตั้มขับโค้ง
ใช่ครับอันนี้เป็นโค้ชตั้งแต่สมัยสมัยนู้นเนาะยังอยู่ไหมคันนี้หรือคันใหม่ละ
ที่ญี่ปุ่นเหรอไป
เออที่ญี่ปุ่นใช่พูดพูดเป็นภาษาอังกฤษหน่อยพูดภาษาอังกฤษหน่อยเออพูดพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นหน่อย อันนี้อีไตอีไตอีไต นี่นี่ดูอันนี้เป็นโค้ชแต่สมัย
ไหนพี่ตั้มแนะนำหน่อย
นานมากเลยพี่ตั้ม
อันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ขายนะครับ
ราคาเท่าไหร่ครับพี่
ไม่ได้ไม่ได้ขาย
อ๋อไม่ได้ขายไม่ได้ขาย
เออเออ
เห็นเห็นร้านขายรถหรือยังไง
จักรยานตีตีราคาได้ไหม
อันนี้ประมาณสี่พันนะพี่ได้ไหมยกเลยนะสี่พันได้ปะ อีไตอีไต
สี่สองได้ไหม
สี่พันสี่หนึ่งแล้วกันนะเพื่อนกัน
โอ้แต่สะอาดอย่างเงี้ยถือว่ารถสะอาดอย่างเงี้ยสะอาดมากจริงๆ
คันนี้ที่วิ่งไอ้นี่ไงนี่อันนี้พี่ตั้มแต่ก่อนวิ่งรุ่นไอ้นี่นะ เอฟ หนึ่ง เอส นี่ระดับประเทศเหมือนกันนะที่หนึ่งที่สามใช่ใช่
เออสมัยนู้นมา เพราะว่าวิ่งตลอดไงเลยได้ที่หนึ่ง
ใช่
ขยัน
ไปไปนู่นไปนู่นดีกว่า
มีวินัย
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวผมไป walk course ก่อน ไปสมัครก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สมัครหน่อยครับเออผมผมจองเต็นท์ไว้กับพี่ออฟอะครับออฟออฟจับนมอะครับ ครับ ครับนี่ครับ
ตอนนี้เราสมัครแล้วครับตอนนี้มีสองเบอร์ลง New Gen ทั้งคู่มีเบอร์สี่สิบแปดเป็นของพี่ก้องเขา
พรที่รับงานใช่ไหม
แล้วก็เบอร์ห้าสิบแปดเป็นของผมใช้รถคันเดียวกันนะครับหลังจากเราสมัครเนี่ยก็จะมี layout ของสนามนะครับมาให้เราเดิน
วะ โทรศัพท์ผมปะ อ๋อ งงไปหมดแล้วตอนนี้
เดินดูนะครับลายสนามประมาณนี้ในทูปาเตมี
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวลองไปเดินดู walk course เดี๋ยวเราไป walk course walk course
โอเค ตรงนี้คือสตาร์ทใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับใช่
ผมไม่เคยเลยนะเนี่ยรบกวนหน่อย
นี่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 อันนี้สนามกีฬา
อ๋อฮะ
อ่า นี่นี่ไปนี่เลย
หายแล้วงงแล้วอันนี้ออกสตาร์ทตรงนี้
ครับ อ่า
ชิบหายแล้วพี่
โอ้โหแค่ออกมากูหลงเลยเนี่ย
ต้องรอบต้องรอบเดียวเลยนะ
เฮ้ยอยู่ก่อนอันนี้ pylon นี่อ้อมยังไงอ่ะ
นี่ไง
ผมอยากจะกวาดกลวยเหมือนกันนะครับจูเนียร์แต่ตอนนี้แม่งแค่ออกสตาร์ทเราก็งงกันแล้วเนี่ยตอนนี้
ขอโทษนะครับ อ๋อแล้วก็แล้วก็ โดนัท ไม่ได้เฮีย ถ้วยเฮียอะไรล่ะวิ่งมันตรงก่อนสัตว์
โอเคจบจบไป จบแล้วผม
จบแล้วคือกลับบ้าน
เฮียได้ใช่ไหม
คือที่ดูแล้วคิดว่าได้ครับผม ได้ได้หลงในนี้แหละ ต่อไปนี้เป็นรันซ้อมเดี๋ยวจะให้พี่ก้องเขาขับก่อนนั่งไปด้วยกันไปขอดูลายหน่อยจะมีโอกาสวิ่งได้สองครั้งนะครับก็เดี๋ยวผมจะนั่งในรอบแรกแล้วก็เดี๋ยวจะลงมาให้พี่ก้องขับคนเดียวลองมือเลยเราจะมีโอกาสซ้อมสองรอบรอบละสองครั้งวิ่งใน track นะครับอันนี้คือรอบแรกรอบแรกอย่าดูกันอย่าดูกัน ตอนนี้เป็นรอบซ้อมนะครับ
ใช่
ซ้อมรอบแรกครั้งแรก
ครับ
รอบแรกรันแรก
แล้วตัวยิบหาย คือยังไงเราก็ต้องวิ่ง
เนี่ยวิ่งตามทางเนี่ยวิ่งตามกลวยไปเนี่ยผมว่าได้แล้วก็วิ่งอ้อมมา
ไปเลย เฮ้ยรถเราเป็นเส้นหลังเลยเหรอ
นี่ต้องเข้านี้ดิ
ฮะ
กล้องหลุดมาแล้วหนึ่ง
เอาเหรอ นั่นเนี่ยผลบอกทำไมต้องกว้างอย่างนี้ เหนื่อยเลย
รอบแรกซ้อมรอบแรกเป็นไงบ้างครับ
กำลัง <laughs> อยู่เดินไม่ได้
ครับจบแล้วเป็นไง โชคดีโชคดี เข้าการแข่งขันแล้วก็ได้ที่หนึ่งด้วย ครับผมเมื่อกี้ก็จบไปแล้วนะครับการแข่งขันนะของเราได้ที่
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
ก็โชคดีด้วยแหละเออโชคดีด้วยแหละ
โชคดีโชคดีได้ที่หนึ่ง ก็อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับแท็กมันแคบแล้วก็สนามมันก็นะ ก็วิ่งกันด้วยความปลอดภัยครับ
ครับ
ก็เอาสนุกนะเอาทักษะ
สนุกมากถ้าใครแบบเพิ่งทำรถอยากเล่นรถอยากมาลองเนี่ยผมมองว่า
ใช่ใช่ใช่
Gymkhana เลยมันเจ๋ง
ก็ Vios เป็นรถที่ขับดีนะแล้วก็แต่คันนี้เนี่ยก็ยังไม่สมบูรณ์ทีนี้ยังต้องเพิ่มเติมในจุดต่างๆอย่างเราต้องไปแก้ไขกันนะครับ
ใช่ ครับ ใช่ใช่พี่
ก็วันนี้ดีใจโอ้โหขอบคุณมากเลยขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่
ก็ ที่ติดตามเรา
ติดตามเรานะครับยังไงก็ฝากติดตามเราด้วย
ครับ
SiamRawCoin นะครับ
ได้ครับ
ฝากติดตามทุกช่องทางเลยนะครับกดติดตามช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับกดไลค์กดแชร์กด
TikTok Subscribe Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็
ครับแล้วก็ Facebook
Facebook Fanpage TikTok นะครับ search SiamRawCoin ได้เลยเจอแน่นอนเจอพวกเราแน่นอนครับผม
ใช่ครับ ได้ได้ได้เราก็จะพยายามนำสาระดีๆกีฬากิจกรรมมันๆสนุกๆนะครับในรูปแบบที่ผ่อนคลายนะเราจะพยายามจะถ่ายทอดไปในแบบที่
ใช่ครับ คือแข่งรถมันสนุกอ่ะอย่าอย่าอย่าไปซีเรียสมันอย่าไปเครียดมันเล่นให้สนุกครับ
ใช่ ใช่ใช่มามาเอาทักษะมาเอาเพื่อนนะครับ
ใช่
ยังไงก็ฝากพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนแข่งเรา modify ไปหนึ่งอย่างนะครับ ที่ทำให้เราได้ที่หนึ่งนะครับ มันเป็นเคล็ดลับมาดูกันมาดูกัน ดังจนแบบมันเป็นที่ คนทุกคนในสนามต้องมองเลย ว่าไอ้คันนี้ไม่ทำอะไร เบรกก็ดัง ดังแม่งทุกอย่างขับนึกว่าเฟืองท้ายจะหลุดรถไม่มีเฟืองท้าย